สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เยอรมันอากาศติดลบค่ะ อากาศหนาวมากค่ะ มีทั้งฝน มีทั้งลม มีทั้งหิมะ ปกติก็หนาวอยู่แล้ว ยิ่งมาลม ยิ่งมาฝนอีกทุกคนจ๋า ไก่น้อยแบบเป็นหวัดค่ะ ช่วงนี้ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ ลูกค้าตั้งแต่เก้าโมงเช้ายาวไปถึงสองทุ่มเลยค่ะทุกคน วันศุกร์ลูกค้าจะเยอะค่ะ ส่วนมากก็จะเยอะทุกวันแหละค่ะ แต่ว่าวันศุกร์จะเยอะเป็น เยอะแบบเป็นสองเท่าเลยค่ะทุกคน วันนี้ไก่น้อยจะมาเมาท์มอยให้ทุกคนฟัง ช่วงนี้ไก่น้อยแบบเร่งทำเงินค่ะ แล้วก็เดือนหน้าก็จะกลับเมืองไทยเนาะ กลับไปไปเที่ยวไปพักผ่อน ไปเติมกำลังหาพ่อแม่ที่เมืองไทยค่ะ ไปเติมความสุข ก็เลยแบบว่าลูกค้ามีเท่าไหร่ก็พยายามเอาลง เอาลงให้เยอะที่สุดเท่าที่ไหวค่ะทุกคน แล้วทีนี้อ่ะเรื่องก็มีอยู่ว่า ไก่น้อยก็ตอบอ่าข้อความลูกค้าจาก WhatsApp เนาะ ลูกค้าก็ส่งข้อความมาทาง WhatsApp ค่ะทุกคน แล้วทีนี้ไก่น้อยก็ตอบ แล้วทีนี้ก็ทำนัดค่ะ เขาก็มาคู่ ลูกค้าคนนี้ไก่น้อยรู้จักค่ะ เพราะว่าเป็นลูกค้าคนแรกเลยที่ไก่น้อยเปิดร้าน แล้วก็เป็นวันแรกที่เขามา มานวดมาใช้บริการค่ะ แล้วเขาก็คือแบบว่า มานวดเป็นประจำค่ะ แล้วทีนี้พอช่วง อ่า ช่วงโควิดเนี่ย เมื่อสองปีก่อนเนาะ แล้วทีนี้ค่าครองสูงก็แพง อะไรก็แพง แล้วทีนี้ไก่น้อยก็เลยขึ้นค่านวดเป็น ห้าสิบห้า ยูโรค่ะทุกคน แต่ก่อนไก่น้อยก็นวด สี่สิบห้า ห้าสิบ เนาะ แล้วทีนี้ไก่น้อยก็มาขึ้นอย่างละ ห้า ยูโรค่ะทุกคน แล้วทีนี้เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็สะดุดเลยค่ะทุกคน เหมือน เหมือนว่าอาจจะแพงเกินไป เขาก็เลยไม่ได้มานวดกับไก่น้อยประมาณปีกว่าค่ะ ไก่น้อยก็รู้เลยค่ะว่าบางคนเขาก็อาจจะไม่มีเงิน เขาอาจจะเซฟเงินไว้ใช้ในสิ่งที่จำเป็นเนาะ แล้วทีนี้เขาก็บุ๊กมาอีกค่ะ เมื่อ เมื่อสองวันก่อนเขาก็บุ๊กมาอีก แล้วทีนี้เขาก็เลยถามว่าเธอมีนัดให้ฉันไหม สองคน สองคน เป็นวันจันทร์วันอังคารก็ได้ ไก่น้อยก็เลยดูแล้วมัน มันไม่ได้อะค่ะ แล้วทีนี้ไก่น้อยก็เลยว่ามันจะค่ำเกินไปสำหรับเธอไหม หกโมงกว่า ไก่น้อยก็ว่าแบบนี้เนาะ เขาก็เลยว่า ได้หกโมงกว่าฉันจะไป เขาก็ว่าฉันขอ ฉันขอเอาเวลานี้นะ เขาก็ว่า ไก่น้อยก็ว่าโอเคแล้วทีนี้ไก่น้อยก็ไปนวดต่อค่ะ เพราะว่าไก่น้อยไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็คือจะนัดลูกค้าแบบ เว้นสิบนาทีสิบห้านาที ปกติไก่น้อยจะเว้นช่วงสามสิบนาทีค่ะทุกคน แต่ว่าช่วงนี้ไก่น้อยก็คือรีบทำเงินค่ะ ก็คือเว้นสิบนาทีสิบห้านาที เต็มที่ค่ะทุกคน แล้วทีนี้ไก่น้อยออกมาจากห้องนวด ก็มีข้อความขึ้นมาอีก แล้วข้อความนี้ไก่น้อยไม่เข้าใจค่ะ มันจะมีจุดๆๆเหมือนเขาจะใช้คำย่อนะคะทุกคน ไก่น้อยก็เลยส่งไปให้สามีดูค่ะ สามีก็อ่านแล้วสามีก็เลยสามีก็เลยอ่านแล้วก็เลยบอกว่า เขาจะให้เธอทำนอกเหนือทำชักทำตำถ้าเป็นภาษา หมอนวดก็เขาก็จะเรียกว่าตำแตงเนาะ เขาจะให้เธอตำแตงอะไรประมาณนี้แหละค่ะไก่น้อยเขาใช้คำนี้ว่านะขอใช้คำว่าตำแตงนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นการที่แบบว่า ไม่ให้ดูน่าเกลียดเนาะ ไก่น้อยก็งงเฮ้ยมันใช่เหรอที่รัก ใช่สิไก่น้อยก็ยังเชื่อสามี เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งค่ะก็เลยว่าลูกค้าคนนี้เขาเป็นลูกค้าผัวเมียคู่นะ แล้วผัวเขาก็ไม่ได้ดูแบบว่า เอ่อนิสัยแย่ คือนิสัยดีมาก เวลากลับก็คือยกมือไหว้ ยกมือไหว้เรา เพราะว่าไก่น้อย เวลารับเงินจากลูกค้า เวลาลูกค้าออกจากร้าน ไก่น้อยจะยกมือไหว้ ขอบคุณค่ะทุกคน เขาก็เลยเห็น เห็นไก่น้อย ยกมือไหว้ เขาก็เลยไหว้ทุกครั้งที่เขามาค่ะทุกคน ส่วนมากลูกค้าไก่น้อยจะยกมือไหว้นะคะ น่ารักค่ะ ลูกค้า น่ารักมาก ทีนี้เอามา เดี๋ยวฉันจะตอบให้ สามีก็ตอบ สามีก็บ่นบ่นแบบเธอไม่ได้ดูในเว็บไซต์เหรอว่าฉันเขียนว่าไม่มีนวดนอกเหนืออีโรติกอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเธอจะทำแบบเนี้ย เธอไปร้านอื่นเลย สามีก็เขียนประมาณนี้แหละค่ะ กันนั้นก็ส่งไป เขาก็อ่านสักพักหนึ่ง เขาก็เขาก็เลยเขียนมาบอกว่า ฉันไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น เขาก็ว่าเนาะ อ่า ฉันหมายถึงว่าหนึ่งชั่วโมงอะนวดทั้งตัวใช่ไหม เหมือนเขาคงจะลืมนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มาประมาณเกือบปีปีกว่าแล้วเนาะ เขาก็คงจะลืมนะคะ ทุกคนว่า เออ มันนวดทั้งตัวได้ไหมอะไรประมาณนี้แหละ กันนั้นก็เลยโอ๊ย ด่าสามีค่ะว่าทำไมไม่อ่านดีๆ อ้าว ก็เขาใช้คำย่อจุดๆๆน่ะ มีคำมีมีตัวฮาแล้วก็จุดๆๆอะไรประมาณนี้แหละค่ะ เขามาเว้นทำไมจุดๆๆเขาก็เลยว่าเขาเขาเขียนไม่ดีเองแหละ <laughs> ก็สามีก็ว่าแบบนี้เนาะ นี่แหละค่ะทุกคนกันนั้นก็เลยอยากจะบอกว่า การที่เราจะ มานวดที่ต่างประเทศภาษานี่คือแบบสำคัญสุดๆค่ะ แต่ว่าลูกค้าก็โอเคค่ะแต่นั้นก็ขอโทษเขาแล้วก็เขาก็ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเจอกันวันจันทร์นะ เพราะเขาเป็นลูกค้าประจำไก่น้อยค่ะ เพราะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าไก่น้อยพูดภาษาไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้แหละค่ะทุกคน <laughs>